สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี FC นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผมครับวันนี้พบกับผมร้านไอเทคเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงเช้าๆนะครับผมของวันที่ 18 นะครับผมวันศุกร์ที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับวันนี้ทางร้านมีสินค้ามานำเสนอครับ ราคาเบาๆย่อมเยาครับผมตัวนี้จะเป็นรถไถรุ่นนากาโน่นะครับผมตัวนี้จะเป็น 35 แรงเครื่อง Direct Injection นะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวน5นะครับผมตัวนี้ยางพอได้นะครับผมยางหน้าหลังพอได้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องขนาด 35 แรงนะครับผมเครื่อง Direct Injection นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรถไถรุ่นนากาโน่นะครับผมตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับ พวงมาลัย power นะครับผม ครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับผมอุปกรณ์2ชิ้นครับมีใบดันดินหน้าผานพวนหลังให้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่หน้ากากชุดหน้ากากใส่ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะข้างหน้านี้ไม่มีมาเดี๋ยวเราใส่หน้ากาก ให้ใหม่หน้ากาก แต่งนะครับผม ตำหนินะครับผมคันนี้จะมียางตรงนี้ครับผมมียางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ แถมให้ไปนะครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับผมอุปกรณ์หน้าหลังครับใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวน5นะครับผม ตัวนี้ก็รถจอดนานนะผมรถจอดนานมากครับเครื่องเกียร์ก็ถือว่าโอเค 90% เลยแหละครับเครื่องเกียร์นะครับผมระบบ 4 wheel ทำงานปกตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Direct Injection ใช้งานมา 3,000 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ครับ 2,000 กว่าชั่วโมงตัวนี้เครื่องแห้งๆนะครับผมเครื่องแห้งๆตัวนี้จะเป็นอิสกินะครับผมเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับผม ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับผม แบตหลวม ครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ ราคาย่อมเยาแน่นอน เครื่องนิ่มมากครับตัวนี้ครับ นิ่มมากครับ ครับท่านใดสนใจครับผมติดต่อมาได้ครับผม 0828740072 ครับ 0828740072 ครับผม ราคานี้อาจจะมีไม่บ่อยนะครับราคาอยู่ที่ 115,000 บาทครับ 115,000 บาทนะครับผมราคานี้รับรองหายากมากครับรถที่ว่าสภาพแบบนี้ใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็ขายเป็นสภาพเหมือนเดิมครับผมก็จะมีเบาะขาดนะครับผมกันจังหน้าตรงนี้ไม่มีแต่เราจะใส่กันจังหน้ากันไม้ตรงนี้ให้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับผมขนาด35แรงนะครับผม ตัวเดียวเท่ากับยันมา35นะครับผมขนาดความใหญ่ เผลอๆจะใหญ่ด้วยกว่ากันอีกครับผม ครับอุปกรณ์ดันดินหน้าผานหลังนะครับผมราคา 115,000 บาทครับจะส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับจะส่งฟรี200 กิโลแรก FC ท่านใดที่ดูคลิปอยู่แล้วครับผม กดติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม 0828740072 ครับผม ตอนนี้รถเราก็พร้อมจะส่งนะครับท่านใดสนใจก็เราพร้อมจะส่งให้ได้เลยนะครับผมคันนี้ครับ นากาโน่35 แรง เครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่องไม่มีไอครับระบบน้ำไม่วนไม่ดันนะครับผม เฟืองท้ายเงียบครับไม่มีหอนนะครับผมตอนนี้จะเป็น ระบบ8เกียร์เดินหน้านะครับผม8เกียร์เดินหน้า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้นากาโน่นะครับผมจะเป็นรถผลิตในประเทศไทยนะครับผมโรงงานใหญ่ ก็น่าจะอยู่ที่นครราชสีมาแล้วครับคันนี้ครับรุ่นนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น L ครับเกียร์ L เกียร์ M เกียร์ High อยู่ที่นี่หมดเลยครับผม ระบบเพลาปั่น PTO อยู่ตรงนี้ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับผมใช้ได้หมดทุกอย่างเลยลองเข้าดูนะครับ ตอนนี้ชุด PTO ยังไม่ทำงานนะครับนี่ครับ PTO ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดู ปึ๊บ ตัวนี้รอบ PTO ใช้งานได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ในสวนนะครับผมใช้ในครอบครัวนะครับผม ก็ไม่ควรพลาดรถคันนี้ครับราคาย่อมเยาครับผมราคาตามงบ ครับ ราคา 115,000 บาทนะครับผมเอาไปใช้ในสวนนะครับผมหรือว่าจะไป ไถพรวนไถตามไร่ตามอะไรก็ได้หมดนะครับผมตัวนี้ครับก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับผมถือว่าคันใหญ่พอสมควรครับ ความใหญ่จะใหญ่กว่ายันมา35แล้วกันครับผมตัวนี้ครับผมราคาก็ไม่แพงราคาก็ถูกครับผมตัวนี้จะเป็นเอกสารซื้อขายนะครับผม นะครับตัวนี้นากาโน่จะเป็นรุ่น NT 350 DI นะครับ NT 350 DI หรือว่า35แรง Direct Injection นั่นเองไงครับผม ครับตัวนี้ก็จะมีตำหนิก็จะมีชุดหน้ากากมียางมีเบาะแล้วก็หลังคาครับมีแค่นี้ครับผม ก็คือร้านเราก็ขายตามสภาพนะครับผมเราขายตามสภาพ รถก็พร้อมใช้งานนะครับผม อุปกรณ์ภายนอก ลูกค้าก็ซื้อไปก็เอาไปแต่งนิดๆหน่อยๆครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผม ครับหรือว่าท่านใดไม่แต่งก็ใช้งานได้เลยครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านครับผม ฝากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe ช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ได้มารีวิวรถไถราคาถูกครับนากาโน่35แรง DI นะครับผม อุปกรณ์ดันดิน่าผานพวนหลังครับราคา 115,000 บาทครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม 0828740072 ครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับห่างจากตัวไฟแดงมาเพียง2 กิโลนะครับผม FC ท่านใดสนใจครับก็ ติดต่อสอบถามได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ทางร้านก็ ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ